โอเคครับก็ตอนนี้เรามาถึงบ้านนะก็ตอนนี้เราก็จะเตรียมทำอาหารนะครับก็จะ ถ่ายทำวิธีการ ทำแกงเห็ดสไตล์โคราชนะครับบ้านๆนะครับขั้นตอนแรกก็คือเราก็ทำความสะอาดเห็ดก่อนนะครับโดยเฉพาะเห็ดโคนนะเห็ดโคนมันจะมีดินเกาะเยอะนะครับ ก็เราก็ คือเอาดินออกนะพูดง่ายๆแล้วก็ใช้มีดนะหรือใช้ช้อนหรือใช้อะไรก็ได้ก็ ขูดดินออกครับ ขูดดินให้มันสะอาด ประมาณหนึ่งนะฮะแล้วก็เอาไปแช่ ในน้ำนะครับให้มัน ล้างออกง่ายๆนะค่อยๆล้างทีหนึ่งนะครับก็คือเราขูดดินออกก่อนนะครับ บางคนก็อาจจะแช่น้ำก่อนเรามาขูดก็ได้นะครับแต่ผมจะขูดดินออกก่อน ขูดดินออกก่อน ความสะอาด โอเค นี่ครับตัวอย่างก็ประมาณนี้ แล้วก็แช่เอาไว้ครับ แล้วค่อยมาทำความสะอาดซ้ำอีกทีนึงครับส่วนเห็ดอย่างอื่นก็ดู นะครับเราก็แช่ได้เลยเราก็ตัดนะครับตัดบริเวณก้นนะฮะ ตรงนี้มันนะครับตรงดินบริเวณดินออกนะครับ นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับแล้วก็แช่น้ำไว้ น้ำไว้ อันนี้ก็แช่ได้เลยนะครับเราดูตกแต่งนิดหน่อยนะครับตัดขาออก แช่ไป ก็แช่ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งครับแล้วก็ค่อยมาล้างทำความสะอาดอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราขูดดินออกจาก เห็ดแล้วนะครับก็จะประมาณนี้ นี่เราก็ ดูใกล้ๆ อันนี้คือขูดดินออกนะครับแล้วก็แช่น้ำนี่ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว นะครับเสร็จแล้วก็ นะเอาแปรงสีฟันนะแปรงสีฟันเก่านะ ไม่ได้ใช้แล้วนะหรือว่าใครจะเอาไปใช้ต่อก็ไม่เป็นไรนะ ขูดดินนะขูดดิน ขูดดินที่มันอยู่ตามซอกที่
ดินให้สะอาด
มีดมัน เข้าไม่ถึงนะ ให้มันขาวอย่างนี้นะครับขาวสะอาดอย่างนี้นะครับ ขาว นะครับอย่างเงี้ยถือว่าโอเคสะอาดแล้วอันนี้เราก็ เก็บ ให้มันสะเด็ดน้ำเตรียมมาไว้แกงเห็ดต่อไปครับเดี๋ยว ตอนต่อไปก็คือเดี๋ยวมาเตรียมเครื่องแกงนะครับเดี๋ยวรอสักพักขอทำความสะอาดเห็ดให้เรียบร้อยก่อนนะครับโอเคครับวันนี้ผมก็ล้างเห็ดเสร็จแล้วนะก็เตรียมหาเครื่อง แกงแกงเห็ดนะครับอันแรกก็ นี่เลยอยู่ใกล้ๆบ้านตะไคร้ ตะไคร้ ตัดระวังนะฮะเพราะว่าใบตะไคร้มันคมนะ เลือกกอใหญ่ ไคร้เอาสัก สองหัวก็พอนะฮะ โอเค แถม ตัดใบออก ไม่ใช้ใบ ประมาณนี้ ต่อไปก็ไปเก็บพริกกันครับ พริกกะเหรี่ยงนี่เวลาแกงเนี่ยแนะนำว่าไม่ต้องเด็ดขั้วออกนะ บุบๆหน่อยแล้วก็ ใส่ทั้งขั้วเลยหอมดีนะ ใช้พริกขี้หนูก็ได้แล้วแต่คนถนัดนะแต่ผม เพิ่มความเผ็ดหน่อยนะ มะกรูดก็เลือกใบเอาเลือกสวยๆหน่อยไม่มีเพี้ย ใช้ มะกรูดพริกเหลือหอมแดงหอมแดงเราต้องเพราะเราไม่ได้ปลูกไว้ก็ต้องใช้ที่ซื้อมาใครมีบ้านไหนมียอดฟักทองนะจะใส่ได้นะครับยอดฟักทองใส่บวบได้นะครับถ้าชอบ หรือว่ามะเขือ เนี่ยมะเขือปอก็ได้ฮะ กระเจี๊ยบนะลูกเล็กๆสามารถแกงใส่ได้ด้วยนะ เลือกที่อ่อนๆจริงๆครับยอดๆตรงนี้เยอะหน่อยเพราะฝนตกทุกวัน อ่อน เก็บสดๆอันนี้ ทุกคนน่าจะรู้จักนะหลายคน อันนี้เรียกผักแต้วนะโคราช โนนสูงเรียกผักแต้วแต่ว่าถ้าอีสานเขาเรียกผักติ้วนะครับก็จะเปรี้ยวๆหน่อยจริงๆแกงใส่เห็ดก็อร่อยนะ แต่ว่าที่บ้านไม่นิยมก็เลยแบบแกงแบบโบราณโบราณแล้วกันที่เขาแกงกันปกติที่บ้านนะ นี่แมงลัก เก็บเอายอดๆนะพอมีกลิ่น แมงลักก็ปลูกเองนะฮะปลูกก็เพิ่งปลูกไม่นานก็อาจจะยังไม่โตมากแต่ว่าเอาแค่เอากลิ่นนะ เพราะถ้าใส่เยอะมันจะขมนะเอาใส่แค่เอากลิ่น อีสานเรียกผักอีตูนะภาคกลางโคราชเรียก ใบแมงลัก แต่ว่าถ้าเป็นคนชาวบ้านเก่าๆแก่เขาเรียกนางลัก รุ่นยายรุ่นแม่เรียกนางลักนะ เอาแค่พอมีกลิ่น โอเค ได้ละ1 กรัม ก็ตอนนี้ มาดูวิธีการแกงเห็ดแบบพื้นบ้านนะครับแบบบ้านๆนะครับก็เครื่องแกงก็หลักๆก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็มี ตะไคร้นะครับหอมแดง นะพริกใบมะกรูดนะครับฉีก นะใบแมงลักก็จะไว้โรยทีหลังครับ ใบมะขามอ่อนนะครับ วันนี้เราจะแกงใส่กับหน่อไม้ดองนะครับก็หน่อไม้ดองนี้ต้องล้างก่อนนะครับสักน้ำหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เห็ดนะฮะอันนี้ก็คือ พระเอกนะ เห็ดรวมนะครับแต่วันนี้ผมแกงไม่หมดนะ แกง ไว้พอทานสักมื้อหนึ่งนะครับผมก็ เริ่มแรกก็ไม่มีอะไรมากก็จุดไฟก่อนนะ ใส่น้ำให้เดือดนะ โอเค รอน้ำเดือดนะครับ น้ำก็ใส่อย่าเยอะมากนะพอประมาณเพราะว่า น้ำจากเห็ดเนี่ยมันก็จะลงไปอีกนะครับผม เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรให้เครื่องปรุงก็น้ำปลานะครับกับผงปรุงรส แค่นี้ครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบ คนพื้นบ้านหน่อยนึงเขาก็จะใส่ผงนัวนะผงนัวกับผงชูรสนะใส่เยอะมากก็แล้วแต่ชอบนะแต่ผมใส่รสดีนะรสดีมันก็มีผงชูรสอยู่แล้วนะเป็นผงชูรสแปรรูป ใส่แค่2อย่างนี้ก็อร่อยแล้ว แล้วก็มันก็จะมีรสชาติเปรี้ยวนะเค็มมาจาก หน่อไม้ดองนะครับ นี่ก็เริ่มเดือดแล้วครับเดือดเร็วเพราะว่าใช้แก๊สนะครับ เริ่มเดือดเราก็ใส่ แกงไปเลย หอมแดงนะครับตะไคร้ใบมะกรูดนะครับหัวข่าไม่ต้องใส่นะหัวข่าใช้ เฉพาะแกงที่มันมี ความคาวพวกเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยถึงจะใส่ แต่พวกแกงที่เป็นพวกแกงเห็ดนะฮะก็ไม่จำเป็นต้อง มีนะครับพริกก็แล้วแต่ชอบนะพริกก็บางคนถ้าชอบเผ็ดก็ไปบุบหน่อยนะครับให้มันแตกแต่อันนี้ผม ที่บ้านกินไม่ค่อยเผ็ดนะฮะก็เลยต้อง ใส่ทั้งลูกไปนะครับใครชอบกินเผ็ดก็ให้ตักกินเป็นลูกๆแทนนะครับ ใส่เข้าไป ก็น่าจะพอละ มาสักหน่อยแล้วกัน สังเกตบางคนก็ไม่เด็ดนะผมบางลูกผมก็ไม่เด็ดนะไม่เด็ดขั้วพริกนะ เพราะว่ามันมีความหอมนะจากขั้วมันครับไม่เป็นไรใส่ไปได้นะกินได้ไม่เป็นไร ใส่พริกหน่อยใส่ให้หมดแล้วมันนิดเดียวไหนก็ใส่ โอเครอน้ำเดือดนะครับสักครู่ แกงเห็ดของโคราชเนี่ยมันจะต่างจาก แกงเห็ดแบบอีสานนะครับแบบอีสานเนี่ย เขาจะใส่ใบยะนางนะครับ น้ำจากใบยะนางแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็คือใส่ปลาร้าเข้าไปครับแล้วก็ใส่บางคนอาจจะใส่หน่อไม้สดเข้าไปด้วยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าแกงเห็ดแบบอีสานนะครับ ก็จะมีใบชะอมด้วยนะครับ จะมีใส่เข้าไปด้วยแต่ของเราแกงแบบโคราชโคราชก็คือจะไม่ใส่ปลาร้าแล้วก็ ไม่ใส่ใบยะนางนะครับก็จะแกงแบบนี้เลย นะครับตอนนี้ก็น้ำเดือดพล่านแล้วครับต้องให้เดือดพล่านนี้นะครับ เดือดพล่านให้กลิ่นของเครื่องเทศมันออกก่อนนะครับก็ให้มันเดือดสักประมาณสักอย่างน้อยก็ 3-4-5 นาทีนะครับ พอมันเดือดเสร็จแล้วเราก็ ใส่เห็ดนะครับ เข้าไปเดี๋ยวขอใช้มือถนัดกว่ามือล้างเรียบร้อย ใส่ไป ก็อีกเทคนิคนึงก็มีนะครับคนบางครั้งนะครับถ้าเราไม่อยากได้ เมือกจากเห็ดนี่คือให้เราลวกก่อนนะครับเพราะบางทีแกงเห็ดเรารู้สึกมันมีแบบเมือกมีอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ชอบ ก็ให้ลวกก่อนหนึ่งน้ำนะครับ แต่ผมไม่ลวกผมชอบอย่างนี้นะแบบบ้านๆเลย ใส่เข้าไป ไป อันนี้กลิ่นสมุนไพรนี่ออกหอมมากจะได้ คนดูมันไม่ได้กินด้วย เดี๋ยวน้ำจากเห็ดมันก็จะออกอีกนะก็ไม่ต้องซีเรียสว่าน้ำมันน้อยไปหรือถึงน้ำน้อยเราก็เติมได้นะ ก็รอ คนหน่อยนึงนะครับคนให้ เห็ดมันลงไป โอเคก็รอให้มันเดือดอีกสักหน่อยนะครับเห็ดสุก เห็ดสุกเราก็จะใส่ หน่อไม้นะครับครับตอนนี้ก็น้ำเดือดพล่านนะครับก็เห็ดก็เริ่มสุกแล้วนะครับ สุกแล้วเราก็ใส่ หน่อไม้ดองนะครับที่เราเตรียมเอาไว้นะใส่ลงไปเลย นะ เรารอให้มันเดือดพล่านอีกสักรอบนะครับเราถึงจะใส่ถึงจะปรุงเครื่องนะครับ พอปรุงเครื่องเสร็จเราก็จะใส่ใบมะขามนะครับแล้วก็ต้มไปอีกนิดนึงให้ใบมะขามมันออกให้รสชาติความเปรี้ยวจากมะขามนี่ออก สุดท้ายก็คือใส่ใบ แมงลักนะครับ เอากลิ่นมันเฉย
ฝนตกแล้ว
นี่ฝนก็ลงมาแล้ว โอเคครับตอนนี้ฝนตกนะบรรยากาศดีนะ ก็พอ เห็ดกับหน่อไม้มันสุกได้ที่นะครับก็ใส่ใบมะขามอ่อนนะเข้าไป ก็ใส่ลงไปทิ้งให้มันออกรสนะครับ ออกรสเปรี้ยวสักครู่หนึ่งนะครับแล้วค่อย ปรุงรสนะครับ พยายามจะคนแรงนะคนแรงแล้ว เห็ดมันแตกหมดนะครับโอเคอันนี้ก็พอได้แล้วครับ30 วิ ปรุงก็ไม่มีอะไรมากก็ที่บอกปรุงรสนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับชอบรสไหนก็ปรุงได้ แต่ว่าถ้าเป็นแบบพื้นบ้านจริงเนี่ยเขาจะไม่ใส่เมื่อก่อนมันไม่มีผงปรุงรสนะครับมีแต่ผงชูรสกับน้ำปลาเป็นเครื่องปรุงแค่2อย่างใส่ลงไป ก็ น้ำปลานะครับ เราใส่พอประมาณก่อนนะครับแล้วก็ค่อยชิมนะครับไม่ได้รสก็ ค่อยใส่ใหม่เพิ่มใหม่
พริกหลอกกินโชว์ได้
เดี๋ยวขอชิมนิดนึงนะครับว่ามัน ได้รสหรือยัง ความหอมไม่ได้หมดแล้ว แต่รสชาติ อร่อยฮะถือว่าอร่อยเลยเป๊ะๆเลยพอดีเลยครับรสชาติ ก็ถือว่า พอใจนะพอทิ้งเสร็จแล้ว เราก็ใส่ใบแมงลักนะครับ ใบแมงลักเนี่ย ใบแมงลักใบกะเพรากระช่างเวลาเราทำกับข้าวที่ต้องใส่พวกใบแมงลักใบกะเพราหรือใบโหระพานะครับในเทคนิคง่ายๆนะครับพื้นๆเลยคือใส่เสร็จแล้วก็ปิดไฟนะครับไม่ต้องใส่แล้วก็คนนะฮะ
ใส่กะเพราใส่กะเพราไม่อร่อยนะ
แค่เอากลิ่นเฉยๆนะครับ ใส่ไปปิดนะครับคนแค่นี้แหละครับเสร็จแล้ว นี่ก็หอมแล้วเอามาถ่ายใกล้ๆมาดูหน่อยว่าหน้าตาเป็นไงแกงเห็ดแบบ บ้านนะครับใส่ขึ้นมาหน่อย นี่ครับ เก็บนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับเสร็จแล้วก็ ต่อไปเดี๋ยวผมจะไปกินนะครับขออนุญาตไปทานข้าวนะครับผมขอบคุณครับ